สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมาแล้วครับ อ่ามื้อนี้ขึ้นมาเล่น ภูฝ้ายครับบ่ได้มาเล่นครับมาเอาหินครับมาเอาหินคูภูฝ้าย โอ้รถหกล้อครับหกล้อหน่อยถอยมา หกล้อถอยหลายครับอยู่นี่ภูฝ้าย อ่ะนี่ก็หกล้อครับ นี่ก็หกล้อถอยมากครับเต็มกองครับ สงสัย บรรทุกเป็นตันครับ อึ๊บ เดี๋ยวเอาตัวไอ้รถตักก่อนครับ เอาไปแลนดินตรงนี้เนาะ ปอกปอกอยู่ ของเฮามีแต่ลำโพงครับ บ่ทันเดินระบบอยู่ โอ้เขาท่าเว้ยหน่อยๆเนี่ย โอ้ บ่บ่ขี้ลายเด้อครับนี่ แต่ว่ารถตัวแม่ที่ใส่เป็นตาหักแห้งครับ หลายแห้งหลายแห้ง ตันจากบาทบุ่นนี่ ปอกปอกแตกๆอยู่ครับเขาท่าเขาท่า แต่เดี๋ยวนี้แม่นอนมาแลนดินเนาะ อ่ะของเขากับพ่อแล้วครับบาท บรรยากาศครับที่โรงโม่ครับ หลังจากที่พายุเขามาหลายมือครับบ่อดินเขาบ่ได้เลย หากินหินครับ วันนี้มีออเดอร์หินอยู่สองเที่ยวครับ มาจะสองแล้วเที่ยวหนึ่งนี่เที่ยวสองครับ แต่ว่ามักรถหน่อยแล้วครับนี่ มัก หน่อยๆทอยหินนี่ไหม เดี๋ยวไปถามมันก่อนนะ เออ หาแม่ล่ะ อ้าย เพิ่นจ้างตันจักบาท
นะครับ
ค่าเฮาแล่นมา
โอ้ยผมแพงมาไหน
มื้อนึงจักเที่ยว
สี่ห้าเที่ยวครับ
สี่ห้าเที่ยว
พออยู่ได้อยู่
ตันจักบาทเท่าไหร่
อีนี่ โมแน่ใจเลยเด่น มันมันน้ำมันมันขึ้น
โอ้โหจักตันใส่มานี่ ทั้งแม่ทั้งลูกกัน
นัก ยี่สิบกว่า
สี่สิบ เฉพาะเนื้อบ่นี่
บ่บ่ครับรวม
รวมเบิดแม่นบ่
ครับ
จักคันนำกันอยู่นี่
รถหน่อยหาที่หาหาขั้น
มื้อนึงได้ห้าเที่ยว โอ้ยก็พออยู่แล้วเนาะ
หาเที่ยวสี่เที่ยวแล้วเต็มมือ
โอ้แต่ว่าใส่เป็นตะรถหักพอโล ดามแล้วบ่เพิ่งถ่ายดามแล้วบ่
บ่ครับผมไม่ดำ
ไม่บ่ดามเบิ่งนี่เด้อ
เดิม
ของผมแตกอะเด้ แตกออกโอ้ยตะนายตัว
แตก มันเปลี่ยนกันทุกคนแล้วล่ะ
แม่นบ่
เปลี่ยนทุกคนละ
เปลี่ยนเสื้อใหม่เลยแม่นบ่ ลูกมันตายอันซื้อซื้อมาหลายปานใด
ก็ได้ซื้อมาเฮ็ดมา สามสิบ
สามสิบแต่บ่มีเหลี่ยมแม่นบ่ แล่นเถื่อน โอ้
มีมีอยู่ตัวนี้แต่ว่าที่แรกไปเฮ็ดอยู่มันว่ามันต่อทะเบียนได้
ฮะ
มันเฮ็ดให้ได้แล้วประเทศแล้ว
บ่บ่ได้
บ่ได้
มันบ่ได้
แต่มีเหลี่ยมแดงเหลี่ยมหยังก็มีอยู่
มันมันบ่ได้ความยาวมันนี่แล้ว
สั่นตัวนี้
จักเมตรอ้ายเอามานี่สี่เมตรบ่
ห้าเมตร
ห้าเมตรบ่นี่
ห้าเมตร
ขนาดห้าเมตรยังบ่ได้นะ
ช่วงล้อมันขยับเข้ามาหลังโพดมาหน้าโพด
โอ
ถอยหลัง้
คันช่วงรอไปหลังก็สิได้อยู่
วัดวัดอยู่ วัดอยู่นี่เขาว่ายับหน้ากับยับหลังได้อยู่
โอ้
มันบ่ทันได้เฮ็ดแค่ไปก่อน
โอ้คันเรียนได้ข้างนอกแจ๋วเลยที่นี่พอดีเลยนี่
ครับ
ไปเขาซอยไงเห็นหมู่เพิ่นเอามามีแต่บักห้าเมตรเก้าพุ่น
ตัวนั้นอยากนี่แน่
หกแสนสองพุ่น
กูอยู่นี่บ่ได้เลยเด้
บ่ได้แล้วแม่นบ่แข่งกว่านั้นแม่นบ่
ครับ
โอ้
เอาของสามมิตร มันจะคือลักเก็ตหรือบ่เดี๋ยวนี้
สามีเจ็ดแสนตัวครับ
ครับ
เห็นน้องเอามาอยู่ช่อคอนไซ
สามมิตรกว่า
แสดงว่ามีแต่สเปคเดียวกันเบิดที่สันอยู่นี่
ตัวนี้ตัวนี้ยาวกว่าหมู่
ของไอ้ยากูโม
เออครับครับขั้นขั้นนั้นยาวกว่าหมู่ขั้นออกก่อนน่ะ ขั้น
เพิ่นเพิ่นไปต่อมาแต่ไส
ก็เอง
ต่ออยู่บ้านเฮานี่
แม่น
ห่วยขึ้นง่ายเถอะ
กะ เอาซื้อคันซี่มาต่อเอง
หมายความว่าซื้อข้าวผักภาษีมาให้
ซื้อแบบลูกใหญ่มากนะ คันซี่ใหญ่คันซี่เปื่อยมาก
ก็สี่สิบล้อน่ะ
แม่น
โอ้ เฮามาเฮ็ดเอาบ้านนี่
แม่นครับ
หมายความว่าม้วนรถพื้นเรียบนั่นบ่
แม่น
เผานี่จักบาท
เพราะเผาตัวนี้มันเป็นเผาคือของข้าวมันก็บ่แพงเนาะครับแต่รุ่นเผาตัวนั้นจะแพง
โอ้เป็นเผานี่เนาะ เป็น
เผาตัวนั้นจะแพงไง
มันเป็นเผาสำเร็จ
เอาตอนนั้นอยู่หากลัวมั้งเดี๋ยวนี้
คู่หนึงอ่ะ
แม่นครับ
เบิร์ดเซียนนี่ห้าหมื่น
แต่เผานะ คู่ละห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นสองกับแสนหนึ่ง
บ่บ่ครับ
ฮะโอ้เฉพาะ
เออคู่คู่หนึ่ง
คืบกับ โอ้ยขอทาเฮีย น้ำมันเบิดจักร้อยมือหนึ่ง
พ่ออันนี้ สองมืออะ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบลิตร
โอ้
แล้วก็สามสิบแต่แต่แต่แลน
ดูดูดูเขาดูอะไรหลายเนาะ อันนี้เที่ยวได้ไร เที่ยวสองหรือบ่
บ่เดี๋ยวแรก
เที่ยวแรกบ่ โอ้ยมักนำอยู่ <laughs> งานประจำเนาะ อ่ะเท่แล้วครับ โอ้เพิ่นซื้อลูกสิบล้อเปลือยครับมาต่อเอา แล้วก็ซื้อโอ้แต่ว่าใส่ ใส่หลายแฮง เครื่องสองสิบบ่อ้ายนี่ อ้าย สองสิบบ่ หรือร้อยเจ็ดห้า อู้เราใส่ตอนซ้อนเนี่ย เอาละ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 อ้าย โอ้ สามเมตรสี่เมตรครับ ต่อขึ้นอีกอืม โอ้ยสิบแปดตันบ่อยู่แล้วตั้งแต่หินนี่ ร้อยเจ็ดหาว่าซั่น เอ้ยโอกาสใส่เด้อ ขะหน่อยนี่ เอ้ย โอ้ยดันแมวมาเลย ฟาดตัว แม่นแปดคิวเก้าคิวคุณบ่นี่ เอ้ย ตอนสอด แต่ปานยังถมลำโพงอยู่เนาะ
ไว้นี่ขาดทุกวัน
จะมือเงินออก
เอาเดือนละเทื่อ
เดี๋ยวนะเธอ น้ำมันน้ำเพิ่นบ่
ประมาณนี้เนาะเพิ่น
โอ้ยก็เอาแล้ว ย่ามสอมน้ำเพิ่นอยู่บ่
แม่น
เพิ่นเปิดเคไปให้บ่
ทำกันเอง
สอมกันเอง
อยู่ในโรงงาน
โอ้
มีสร้างโรงงานแต่ว่าไฟฟ้าออกไปข้างนอก
ของผมยังต่อระบบระบบอายเบิดหลายปานไหน ม่วนแป๊บม่วนหยังมัน
ตัวนี้เฮ็ดมาพร้อมกันกับนี่
แม่นบ่ของผมมีแต่ลำโพงอ่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเตือนระบบร่มระบบน้ำมันใส่อยู่ฮะ
บ่บ่หลายดอก บ่ปานใด เฮ็ดเฮ็ดกันเองนำ
อืม เพิ่นว่าให้ไปซื้อลูกสิบล้อแล้วมาต่อตัดลงเพราะว่ามันสิหนักโพด
แต่ว่ามันอยากหนักแน่แต่ว่าลูกที่เรามากับมาตัดแนบเขา
เออ อ่าซื้อลูกเปื่อยมาหลายปานใด
เพราะนั้นของ ขั้นขั้นนั้นเขาซื้อมาหลานของเก่า
นั่นของเก่า
แม่เจ็ดสิบเจ็ดหมื่น
โอ้ เจ็ดหมื่นความเหลี่ยม
แม่น เพราะขนาด มันมีเหลี่ยมเนาะนั่นเจ็ดหมื่น เฮ็ดไม่เอา
อืม มาถอยเข้ามาเบิ่ง
เท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่สองสี่ป่ะ
โอ้เดี๋ยวร้อยเจ็ดร้อยสี่ห้า
เราที่หาลากได้อยู่
เออสี่ห้าคันเร่งสายสำได้นั่น
แต่แล้วค่อยแห้ง
รุ่นเดิมเลยได้นั่น
แต่แล้วมันแห้งดี
รุ่นแรกที่ปีห้าสิบพุ่น
แห้งอยู่แห้งอยู่
บ่แห้งซ้ำร้อยเจ็ดห้าพุ่นดอก
แล้วก็จะอยู่เจ็ดทาน
โอ้ อ่า เอาทาไหมล่ะ อ่ะพบพานคลิปหน้าครับ ให้เบิ่งรถทกล้อหน่อยครับ ลากลูกยีโรคหมดสิผู้ฝ่าย เปียวเที่ยวซ้อมมาครับอัน
แห้ง
ไปสู้ไปอ้ายเอ้ย
ใครอยู่ตรงมันมีหมวนเขาอยู่ไป
โอ้ยผมดีงวดยังยังอยู่เลยครับนี่ซื้อรถมือแปดเพิ่น
ว่า
ครับ
รถเบิร์นนกเดี๋ยวก็เบิด
<laughs> เอาพบพรคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งน้ำเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ